เดี๋ยวเป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยไม่ต้องคิดมากยังไงบีมก็ไม่เปลี่ยนไปหรอกนะ
ตัวเองไปหรือยัง อ้าวมิวกลับมาแล้วเหรองั้นเดี๋ยวเราพาบีมไปขายของก่อนนะไปจ้ะตัวเอง
จ้า
บีมลืมกระเป๋าตังค์ไว้เหรอ
ขอบคุณวันดีๆที่มีให้กันมาตลอดนะเดียว
เนี่ยน่ะเหรอที่บอกว่าจะไม่เปลี่ยนไป บีมเสร็จหรือยังเดี๋ยวลูกค้ารอนานนะ
รู้แล้วน่าไม่ต้องเร่งหรอก อ้าวเสร็จแล้ว อ่ะ เอาบะหมี่ไปส่งลูกค้าเร็ว
ได้เลย
เออ แล้วขากลับแวะตลาดซื้อลูกชิ้นมาเพิ่มด้วยนะ
จ้า ฝากด้วยนะบีม
รีบไปรีบมานะ
อืม
บีม
เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยว อาม เป็นไงอร่อยไหม
น่ารัก
เดี๋ยวอ่ะ
โอ๊ย <laughs> ตีเขาทำไมเนี่ย
ก็เดี๋ยวพูดอะไรก็ไม่รู้ อ้าวมิว นี่ไงมาพอดีเลย
เขาว่าจะชวนไปดูหนังนะสิไปด้วยกันปะ
อืมไม่ไปหรอกว่าจะกลับไปอ่านหนังสือสักหน่อย
โหมิว ไปด้วยกันเถอะไม่ได้ไปด้วยกันนานแล้วนะ
นั่นสิช่วงนี้ทำตัวห่างเหินนะ แอบนัดใครไว้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีหรอกนะแค่เห็นพวกนายหวานกันทุกวันฉันก็เอียนจนไม่อยากจะมีแฟนแล้ว
แซวฉันเหรอ แกแซวฉันใช่ไหม
เดี๋ยวทำไมเนี่ยปล่อยนะเดี๋ยว พอแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย
เราสบายดีบีมล่ะ
เราก็สบายดีเหมือนกัน
เออ แล้วนี่เป็นไงมาไงถึงได้มาหาพวกเราได้
ก็คิดถึงนะสิ
เอ้ามิว ยังไม่รีบไปส่งบะหมี่อีกเดี๋ยวลูกค้ารอนานนะ
ไปเดี๋ยวนี้แหละ เดี๋ยวฉันมานะ
แล้วนี่กินอะไรมาหรือยัง
ยังเลยว่าจะมาฝากท้องกับบีมนี่แหละ
ได้สิงั้นนั่งตรงนี้ก่อนเดี๋ยวฉันทำให้สุดฝีมือเลย
เขาคงไม่คิดอะไรกันหรอก เราต้องเชื่อมั่นในตัวแฟนเราสิ อย่าคิดมาก
มิวโดนรถชน เป็นยังไงบ้างมิว ดูสิน่าจะรอให้หายสนิทก่อนแล้วค่อยออกจากโรงพยาบาล
ไม่เป็นไร นี่ก็ดีขึ้นแล้ว3 วันนี้ บีมคงลำบากมากแน่เลยที่ต้องขายของคนเดียว
ไม่หรอก เดี๋ยวเขามาช่วยบีมทุกวันน่ะ
เดี๋ยว เขาก็ยังคงมีน้ำใจเหมือนเดิมเลยเนาะ
อืมใช่ เดี๋ยวเขา เหมือนเดิมทุกอย่างเลย
เหมือนเดิมทุกอย่างเลยเหรอ
เป็นอะไรมิว ไม่ต้องคิดมาก ยังไงบีมก็ไม่เปลี่ยนไปหรอกนะ
อืม
ตัวเอง ไปหรือยัง อ้าว มิวกลับมาแล้วเหรอ เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรมาก พยุงตัวเดินได้แล้ว
ดีแล้ว งั้นเดี๋ยวเราพาบีมไปขายของก่อนนะ ไปเลยไหมบีม
อืม ไป
บีม ให้มิวไปช่วยขายนะ
ไม่ต้องไปหรอก เดี๋ยวก็เป็นภาระเปล่า
แต่มิวอยากช่วยนี่
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เดี๋ยวเราไปช่วยบีมเอง รับรองว่าจะไม่ให้ผู้หญิงคนนี้เป็นลมแน่นอน
ไปเดี๋ยวไป
ขออนุญาตควงนะ ไปจ้ะตัวเอง
จ้า
เอ๊ะ บีมลืมกระเป๋าตังค์ไว้เหรอ บีม
นี่ครับ30 บาทครับ บีม
เป็นไง เหนื่อยไหม ดูสิ เจ้าบ่าวเหงื่อออกหมดแล้ว
ไม่เป็นไร นิดหน่อยเอง ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอหนิงเมื่อไหร่ เสียดายเนาะที่บีมไปกับเราไม่ได้
ขอบคุณวันดีๆ ที่มีให้กันมาตลอดนะเดียว
บีม
มิว
เนี่ยน่ะเหรอที่บอกว่าจะไม่เปลี่ยนไป
มันไม่ใช่อย่างที่นายคิดนะ เรากับบีมเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนเหรอ เพื่อนเขากอดกันแบบนี้เหรอ
ฟังก่อนสิมิวเราเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆ ไม่ได้คิดอะไรเกินเลยไปกว่านั้น
เห็นกับตาขนาดนี้ ยังบอกว่าไม่ได้คิดอะไรงั้นเหรอ
โอ้ยก็บอกว่าเป็นแค่เพื่อนไงมิว
เพื่อนเหรอ แล้วเพื่อนกัน เขาพกรูปในกระเป๋าตังค์กันด้วยเหรอ
แล้วดูดีแล้วเหรอ ว่ารูปมันมีกี่ใบ
ก็นี่ไง เฮ้ย
เดี๋ยวเขาฝากรูปตัวเองกับแฟนเขาให้บีมมาช่วยทำของชำร่วย
ฮะ ของชำร่วย
ใช่ พอดีฉันกับแฟนไม่ค่อยมีเวลา ก็เลยมาขอให้บีมช่วย
งั้น ก็หมายความว่า
นี่ไง การ์ดงานแต่ง เดี๋ยวเขากำลังจะแต่งงาน
นี่ เราเข้าใจผิดเหรอเนี่ย
ใช่
ใช่
ดูสิ อุตส่าห์แบกสังขารมาเพื่อมาจับผิดเมียเนี่ยนะ
มิวขอโทษ มิวเข้าใจผิดเอง ขอโทษนะด้วยนะเดี่ยว
ไม่เป็นไร ถ้านายหายทันและมีเวลาก็เชิญนะ เราจัดงานแต่งที่สิงคโปร์
ไม่ต้องไปหรอก ชอบหึงดีนะ
บีม มิวจะไปด้วยอ่ะ มิวขอโทษแล้วไง นะ คืนดีเถอะนะ ให้มิวไปด้วยนะ
ไม่ต้องเลย
โห บีมาก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน